สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ค ดอท คอม อี พี ที่ สิบเก้า วันนี้ ครูขอพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ครูออนอยากได้จากนักเรียน ครูออนมีประสบการณ์สอนนะคะ ทั้งเด็กเล็ก เด็กเตรียมสอบ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเน้นสอนศิลปะให้กับผู้ใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นนะคะ ได้ทั้งผลงานในสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ได้มีความสุขนะคะ แล้วก็ความมั่นใจในการวาดรูปลงสี สิ่งที่สำคัญเวลาสอนวาดรูปที่ครูคิดไว้เสมอนะคะ ไม่ใช่แค่ให้นักเรียนเนี่ยได้รูปสวยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าความสวยจากมุมมองของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบแบบนึง บางคนชอบอีกแบบนึงนะคะ ทำให้ความมุ่งมั่นที่อยากจะให้นักเรียนทำได้ไปได้จริงๆเนี่ยก็คือได้รับความสุขความมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะเริ่มต้นวาดด้วยตัวเองค่ะ นักเรียนหลายคนที่เรียนกับครูออนนะคะ จะส่งมาบอกว่ามีความสุขค่ะ แล้วก็ชอบที่ได้เรียนกับครูนะคะ เอ่อ ครูมีลงพวกคำพูดแล้วก็รีวิว feedback จากนักเรียนไว้ในอัลบั้มนะคะ ใน ในเพจ Facebook On Art Book นะคะ เป็นอัลบั้มรีวิวของนักเรียนเลยนะคะ โดยเฉพาะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ การมีความสุขแล้วก็ชอบผลงานนะคะ ชอบที่ระหว่างเรานั่งเรียนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะคะ เพราะว่า ถ้าเราวาดได้สวยวาดได้เหมือน แต่ว่าระหว่างทางเราไม่ได้มีความสุขอะค่ะ มันก็ไม่ใช่เป้าหมายที่สำคัญของคลาสครูออนนะคะ จริงๆแล้ววาดเหมือนหรือว่าสวยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ คือเป็นเรื่องนึงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่นักเรียนจะได้ฝึกฝนด้วยในคลาสเรียนออนไลน์ของครูออนค่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้เราโฟกัสนะคะ ไปที่อารมณ์แล้วก็ความมั่นใจของเราระหว่างวาดนะคะ ความมั่นใจก่อนเริ่มต้นวาดเป็นหลัก เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการวาดรูประยะยาวของเราค่ะ เมื่อสอนแล้วนะคะ ทำให้นักเรียนคนนั้นบรรลุเป้าหมายได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวาดได้ดีขึ้น หรือว่า เอ่อ วาดแล้วขายได้ วาดแล้วนำไปประกอบงานที่ทำได้นะคะ หรือว่าวาดแล้วคลายเครียดเนี่ย เอ่อ โดยเฉพาะที่ช่วงนี้ทุกคนต่างก็มีเรื่องให้เครียดกังวลกันอยู่ทุกวันนะคะ เอ่อ หรือว่าวาดแล้วทำให้เห็นว่าเราก็มีความสามารถด้านนี้เหมือนกันนะ ทำให้เป็นความสามารถติดตัวไปอีกหนึ่งอย่างเนี่ยค่ะ เอ่อ ความสามารถเหล่านี้นะคะ หรือความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ครูดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็ชอบที่อยากจะสอนให้นักเรียนบรรลุเป้าหมายต่างๆเหล่านั้นได้ นักเรียนบางคนนะคะ ที่ครูบอกว่าวาดแล้วนำไปประกอบงานที่ทำได้เนี่ย เพราะว่า เอ่อ ครูเคยสอนในคลาส สเก็ตช์ นะคะ อ่า นักเรียนก็จะวาดรูปประกอบตารางนะ ประกอบเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเขียนประกอบคอนเทนต์ของตัวเองนะคะ มีนักเรียนบางคนก็นำเทคนิคจากในคลาสนั้นนะไป วาดรูปประกอบสื่อการสอน เพราะนักเรียนก็มีเป็นครูกันเยอะนะคะ นำการวาดรูปที่ได้นะคะ เทคนิคที่ได้จากในคลาส Sketch นะคะ Sketch ด้วยปากกา marker นะคะนำไปทำสื่อการสอนที่น่าสนใจได้ต่อ แล้วก็ทำให้นักเรียนของนักเรียนนะคะ มีความสุขแล้วก็อยากจะดูนะคะพวกชีตเหล่านั้นนะคะ ที่คุณครูเขาได้วาดรูปประกอบเข้าไป คลาสที่ใช้ปากกา marker อีกคลาสหนึ่งก็จะเป็นคลาสสติกเกอร์นะคะ บางคนเนี่ยพอเรียนเสร็จแล้ว วาดปุ๊บมีเพื่อนมาขอให้วาดให้นะคะ เพราะว่าน่ารักมาก ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราทำแล้วก็มีคนชอบนะ มีคนต้องการแบบนี้นะ อนาคตเราก็อาจจะนำไปสู่การขายได้นะคะ ยังมี รีวิวนะคะ แล้วก็ feedback อีกเยอะแยะมากมายเลย อยากให้ทุกคนที่ฟังลองเข้าไปดูใน Facebook Fanpage On Art Book นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออนอาร์ตบุ๊ก นะคะ ตามชื่อเลย โอ เอ็น เอ อาร์ ที แล้วก็ บี โอ โอ เค นะคะ ก็เข้าไปในอัลบั้ม Review Feedback นะ จะได้เห็นทั้งผลงานนักเรียน แล้วก็สิ่งที่นักเรียนเขียนมาให้ครูออนด้วยนะคะ บางส่วนนะคะ ก็เป็นรีวิวจาก คลาสที่เคยสอนเป็นเวิร์กช็อปนะคะ แต่ว่าเวิร์กช็อปเนี่ย ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะ ถ้าช่วงปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาก็คือออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมี feedback มาเรื่อยๆเลย สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในอัลบั้มนั้นเลยนะคะ เริ่มจากศูนย์ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ ตั้งใจเรียนขยันส่งการบ้าน ตั้งใจเรียนในที่นี้ก็คือเวลาที่เราว่างนะคะ เราก็มาเปิดเข้ากลุ่มปิด Facebook ของครูออนนะคะ แล้วก็นั่งเรียนไปเรื่อยๆ อยากทำหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นก็ได้นะ บางคนส่งมาทีละชิ้นนะคะ ทำ ทำทีละ ชิ้นละวันอะไรอย่างเงี้ยก็มี บางคนคือว่างปุ๊บก็คือทำรวดเดียวเลย ห้าชิ้น หกชิ้นก็มีนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ ขยันส่งการบ้าน แล้วก็พูดคุยกับครูออนบ่อยๆนะคะ การทำแบบนี้ก็คือมีนักเรียนหลายคนนะพิสูจน์มาแล้วว่าการเข้าเรียนคลาสออนไลน์ในเวลาที่เราสะดวก การส่งการบ้านพูดคุยกับครูต่อเนื่อง แล้วก็ปรับพัฒนาตามจุดต่างๆนะคะ ทำให้ฝีมือดีขึ้นได้จริงๆ ดีขึ้นในแบบของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง อี พี ที่ สิบเก้า ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากท่านไหนชอบนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ